ป้องกันแชมป์ของนรสิงห์ ก่อเกียรติยิมลูกบ้านใหญ่นะครับ ดับเบิลยู บี เอ พี เอ บี เอ รุ่นซูเปอร์ไฟหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะครับ เจอกับทอมมี่ซีดานเป็นผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียครับประวัติของนรสิงห์ครับชื่อจริงว่านายจิรวัฒน์หนูมาก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นชาวอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล ที่ผ่านมาก็เป็นแชมป์มวยไทย หลายเส้นเลยนะครับของลุมพินีและของประเทศไทย ปัจจุบันก็มีทางด้านพลตำรวจพันตำรวจตรีสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับเป็นผู้ให้การสนับสนุนนะครับชกมา สิบหก ครั้งชนะ สิบห้า น็อก สิบเอ็ด นะครับเสมอ หนึ่ง นะครับ ส่วนประวัติของผู้ท้าชิงเชิญคุณสอนชัยครับ
สำหรับทอมมี่เซรันนะครับอายุ สามสิบสอง ปีแล้วนะครับเกิด หก เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับเป็นชาวสุราบายานะครับในอินโดนีเซียครับสถิติชกนี่ชนะ ยี่สิบสี่ นะครับแพ้ ห้า แล้วก็เป็นชนะน็อก สิบห้า ครั้งครับ ก็ผ่านการชกมาโชกโชนนะครับเป็นนักมวยแถวหน้าของอินโดนีเซียคนหนึ่งเลยนะครับ ก็ เพิ่งจะพบกับทางด้านเพชรบางบอนมานะครับเจอเพชรบางบอนในพิกัดซุปเปอร์ฟลายเวทมาแล้วนะครับ ในไฟต์ล่าสุดของเขาครับในเป็นชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ นี่วันนี้มาเจอนอร์สิงห์ในพิกัดเดียวกันแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ของพาบ้านะครับ
ครับ ในขณะนี้นะครับท่านพันเอกทวีศักดิ์จันทราสิทธิ์อดีตผู้บังคับหน่วยทำลายวัตถุระเบิดนะครับรองประธานวัดบ้านไร่สองก็ได้ให้เกียรติเดินทางมา ที่เวทีเป็นที่เรียบร้อยกับพระคุณอย่างสูงนะครับงานในวันนี้ท่านพลตำรวจตรีมหกพันธ์สุรคุปต์นะครับ ท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม ซึ่งเป็นประธานกรรมการวัดบ้านไร่สองนะครับเป็นประธานในการจัดการแข่งขันมหกรรมมวยโลกวัดบ้านไร่สองในวันนี้นะครับเป็นการถวายมุทิตาสการะหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกงานมีไปตั้งแต่เช้านะคุณนนท์เมื่อเช้านี้
ใช่ครับ
โอ้โหเราดู
ก็คนเยอะมากมืดฟ้ามัวดินเลยนะครับ
เราดูรูปหล่อหลวงพ่อคูณองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วแม่
สง่างามครับ
งาม สวยงามมาก
สวยงามมากเลยครับ
โอ้โหงามจริงๆนะ
ฮะตั้งตั้งงานอยู่กลางหุบเขานะครับอาจารย์ฮะ
อ่าเรียกว่าใครขับรถผ่านไปผ่านมาตรงนี้ต้องแวะเข้ามาสักการะ
ใช่ครับ
ทุกรายไป
เส้นวังน้ำเขียวที่จะไปปากช่องหรือจะลงไปทางกบินบุรีนี่เห็นชัดเจนนะครับ
อืม ชัดเจนนะ
ครับ
ตอนกลางคืนนี่ยิ่งสุกสว่างสวยงามมากนะฮะ
ใช่ครับ
จับกับท้องฟ้าแสงไฟสาดไปนะโอ้โหสวยมาก
ครับ ก็บนเวทีครับยกหนึ่งครับนรสิงห์นี่เป็นความหวังของก่อเกียรติโปรดักชั่นเลยนะครับหนึ่งในสี่ห้าคนนะครับที่จะชิงแชมป์โลก
ครับ
ภายในปีนี้ครับ
อืม
นรสิงห์เพชรบางบอนปิกมี่ไผ่ผาลบนะฮะชุดนี้ครับกำลังที่จะได้รับโอกาสผลักดันให้ชิงแชมป์โลก
ดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมา มา มีซีดานครับ ยังเหนียวแน่นดีนะครับโดนลำตัว พยายามจะต่อสู้อย่างเต็มที่วันนี้ขอบคุณห้างขายยาตราใบห่อครับ ผู้ผลิตยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อและยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อชนิดแคปซูลนะครับเป็นยาแผนโบราณ ขอบคุณยาดมตราโป๊ยเซียนครับเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณพิมพ์เสนามตราโป๊ยเซียนเป็นยาแผนโบราณเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณธนเทิบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขอบคุณเสือสิบเอ็ดตัวครับในห้างชัยชัยเอื้อบุญญานันท์
เดินหน้าต่อไปครับนรสิงห์เคาะลำตัว แม่แต่เซรันนี่ยัง ถอยหนีถอยพลางนะครับแยบสกัดไว้ ต้องบี้ให้ติดครับทางด้านนรสิงห์เจ้าบอย เซรันก็หนีเร็วครับขยับออกมา คอยระดมหมัดยิงครับ นรสิงห์ก็พยายามเดินเบียด เซรันมีทิ้งขวาด้วย ไม่ประมาทนะครับเจ้าบอยว่าโอกาสชิงแชมป์โลกนี่ใกล้เต็มที่แล้วพลาดท่าไม่ได้ครับ เดิน เซรันนี่แม่ ต้องใช้อัปเปอร์คัตดูบ้างครับ เน้นป้องกันตัวไว้
โดนลำตัวแล้วครับมีสะดุ้งแล้วคุณนนท์
ครับ ใช่ครับยกนี้เติมเกมบุกมากขึ้นครับ
เออ
นรสิงห์ แต่จะเช็คบินได้หรือเปล่าก็ต้องติดตามครับ
ครับวันนี้คู่แรกคมพยัคฆ์นี่จบแค่ยกที่สามนะ ยกสามจบ ไปเร็วครับ แม่เจ้างูเก่งกองอุตสาชมนะฮะ ว่าทนทรหด โดน <laughs> คมพยัคฆ์กดลงยกที่สามนะ
ทานความหนัก
ฮะ
แรงๆของคมยักษ์ไม่ไหวครับโอ้ยครับติดที่มุมครับ ทอมมี่ทอมมี่ นรสิงห์รัวหมัดชุด ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ ยกนี้ขยันต่อยเยอะครับ
โอ้โหเอาละครับเริ่มติดเครื่องนะครับเจ้าบอย ทอมมี่เซรัน
วันนี้ในห้างมาด้วยนะเสือสิบเอ็ดตัวนะ
ครับ
เนี่ยเชื่อใจเอื้อมุญนันท์ เดินทางมาที่วัดบูไผ่นะครับ วัดบ้านไร่สอง มาให้กำลังใจน้องๆนักมวยนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ลำลูกกาปทุมธานี
ฮะ
ในห้างก็แจกสะบั้นหันแหลกเลยหลายคู่เลยเพราะมวยน็อกหลายคู่
โอ้โห เมื่อวาน น็อกทุกคู่เลยนะ
ครับฮะ ชอบแจกครับในห้าง วันนี้ก็มาแจกอีกครับดูว่าจะ เช็คบินได้หรือเปล่านรสิงห์ เดินไล่ครับนวดลำตัวใบหน้า โอ้โหครับ
โอ้ย
มันนี้เข้าครับคุณชัย
ฮะ
มาไม่มี ไม่มีอาการครับ วันนี้ต้องขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับปูนอินซี น้ำดื่มรีเจนซี่กุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโลนะครับ ขอบคุณบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดครับนำเข้าและจัดจำหน่ายยางนิโตะจากประเทศญี่ปุ่นครับ แม่ฝนฟ้าเทลงมาแล้วครับตอนนี้ ชุ่มฉ่ำแล้วครับ <laughs> อ่ะ คุณแสนชัยว่าไปเลย
อ้าวนอสิงห์ฝนก็ตกครับมวยก็ซัดกันไปครับ
สดสด โอ้โห
แม่ มันกันเลยครับนอสิงห์กับทางด้านทอมมี่เซรันนะครับชิงจังหวะกันอยู่ โอ้ช่วงนี้ฝนตกลงมาหนาเม็ดหนาแล้วนะครับ แฟนมวยก็ยังไม่หนีครับพวกเราก็ยังไม่หนีนะครับ พากกันไป ฝนจะตกยังไงครับแต่เกมก็มันเดือด เอาละครับยิงจังหวะอยู่โยกหลบครับนอสิงห์
มาลุยกันเต็มที่เลยนะ เอาละครับระวังไฟดูนะ ใครอยู่ใกล้ฟืนใกล้ไฟ <laughs> พักๆไปมีช็อตกันละยุ่งเลยฮะ อ่ะ นักมวยก็ทำหน้าที่ไปครับตกไม่นานครับแป๊บเดียวเดี๋ยวหยุด
โอ้โหนี่แหละครับฝนฟ้าพายุเข้ามา
ลมด้วยนะ โอ้โหลมแรงลมแรง
บนเวทียังฟาดฟันกันอยู่ครับใส่กันเข้าไปอัดเข้าไปครับเพิ่มดีกรีเข้าไป
ครับ ครับ
นอสิงห์ลุย โอ้โห นี่แหละครับ ฝนฟ้าไม่เป็นไรครับตกลงมา
มาวันนี้สุดยอดครับทีมงานน้องก๊อฟ น้องก๊อฟสยามไทย
เอาละครับเอาสิงห์ไล่เข้าไปลุกไล่เข้าไปเบียดเข้าไปครับ แหม่ ทางเซรันก็ถอยเข้ามา โอ้โห เอาเลยครับโยกเข้ามา
ลงไม่ลงเอา
น็อกไหมครับเอาสิงห์
<laughs> ลุ้นเลยแล้วลุ้นให้น็อกเลยนะ
โอ้โห ยังไม่ได้ครับเพราะว่าธนเซรันนี่เขาโยกหลบสายโยกศีรษะนี่โอ้โห ถือว่ายังเหนียวแน่นนะครับ นี่ครับเห็นภาพท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่ฝนนี่กระหน่ำลงมาครับ
ครับ
หนาเม็ดมากเลยครับ
เห็นสายฝนเลยนะฮะ เพราะว่าที่วังน้ำเขียวเนี่ยเป็น สถานที่ที่
ฝนที่เทกระหน่ำลงมานะครับ
ครับ
วันนี้พี่น้องแฟนมวยได้บุญด้วยได้สนุกด้วยได้ความสดชื่นด้วยครับ เอาละครับนรสิงห์เดินลุกไล่ยังไม่มีนับเลยนะครับ
ครับ
แม้ว่าจะเดินหน้าต่อยตลอดครับตั้งแต่เจ็ดยกที่ผ่านมายกนี้ยกแปด
ยกแปดนี้เร่งเลยนะ แหมวันนี้ภาพช็อตเด็ดๆนะจะไปออกเก็บตกช่องสาม
ภาพนี่สวยงามมากเลยนะครับ มวยทำกลางสายฝนครับเห็นโอ้โหเนี่ย ไม่มีที่ไหนครับมีที่นี่ครับวัดบ้านไร่สอง แม้ว่าฝนจะตกมาขนาดไหนแต่ว่าแฟนมวยไม่หนีครับ
ครับ ไม่หนีฮะ
ไม่มีใครหนีทีมงานก็ไม่หนี
ยังอยู่เป็นกำลังใจกัน
ฮะ คนภาคก็ไม่หนีครับยังอยู่กันสบายๆครับ
ไม่หนีฮะโดนโดนล้อมไปหมดแล้วหนีไม่ได้
<laughs> ครับ
โอ้โห
ท้องฟ้าเปิดแล้วครับตอนนี้
แหมแต่เหมือนปาฏิหาริย์ครับตอนนี้
เปิดแล้วเปิด
ท้องฟ้าเปิดฝนเริ่มหายแล้ว
ครับ
ก็บรรยากาศกลับเข้าสู่
อัศจรรย์นะครับ
ปกติแล้วนะครับ
ครับ ยกแปดนะ แม่ในห้างเชิดชัยบอกว่าจะ น็อกให้อัดฉีดมานะครับบอกนรสิงห์ น็อกได้รีบน็อกเลย สามพัน บาท
นายเชิดชัยหลบอยู่ไหนไม่ทราบนะฮะแต่ส่งสัญญาณมาแล้ว
อยู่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 แหมยังนั่งอยู่ข้างบนนะ
ครับ เอาแล้วครับนรสิงห์ลุยเลยเอาแล้วครับฝนตก ก็สามเม็ดแล้วนะครับหยุดแล้ว
หยุดแล้ว
เบาแล้วเบา
ครับ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
แล้วเบาแล้ว
โอ้ย
เล่นเข้าไปครับ
อ้าวสีลานโดนแล้วครับ โดนแล้วลำตัวโดนขวาลำตัวซ้ายบน ขวาล่าง โดนหลายหมัดแล้วครับนรสิงห์ออกหมัดเร็วโดนเยอะแล้วครับซีลานทอมมี่ซีลาน โดนไหวไหมคุณนนท์
โอ้ยเอาเบียดเข้าไปครับ เป็นสัญญาณครับฝนหยุดตกแล้วเป็นสัญญาณให้นรสิงห์น็อกได้เลยเอาแล้วครับ
อ่ะเสือสิบเอ็ดตัวครับในห้างเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์ สามพัน บาท
โอ้ยเอาเลยครับมีบวกด้วยยังสู้ครับเซรัน โอ้โหโดนบวกกันครับนรสิงห์ต้องระวังครับ แม่ เดินต่อ ไม่น่าเชื่อวันนี้จะเป็นเกมยาวครับสำหรับนรสิงห์ก็ดีครับได้ดูร่างกายด้วย
ครับ
ปกตินี้น้องยกหนึ่งยกสองตลอดนะครับนรสิงห์
อืม
วันนี้เจอทอมมี่เซรันที่มาสู้ครับ
วันนี้ยาวมาถึงแปดแล้วนะ
ครับ
เหลืออีกสี่ยก
ต่อยตั้งแต่ฝนตกจนฝนหยุดแล้วล่ะครับ
ดูสภาพร่างกายครับ แม่แต่ดีนะเวทีของทวินนี่เขาไม่มีเม็ดฝน
แม่
ฮะ
ลงมาเลยนะ เวทีนี่
แข็งแรงมากมาตรฐาน
ไม่ลื่นไม่ลื่น ไม่ลื่น
ครับ
มาตรฐานน้ำไม่กระเซ็นเข้าไม่มีลื่น
นะครับ ไม่มีฮะไม่มีพักสัก
ฮะ
มาคุณสัญชัยว่าไง
ครับ
อืมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อาจจะโดนเยอะในช่วงปลายยก
น่าจะโดนสะสมมานะครับ
ฮะ ต้นยกเก้านะครับนรสิงห์ก็เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปแล้ว
ก็ขอยอมแพ้ไปครับทางด้าน นักชกอินโดนีเซียทอมมี่ซีดาน นรสิงห์ชนะ ที เค โอ ยกที่เก้านะครับ
ก็ป้องกันแชมป์มาไว้ได้นะครับ
โปรแกรมต่อไปของกอเกตโปรดักชั่นก็วันที่สาม
ต้นยกที่เก้านะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้นั้นไม่ยอมออกจากมุมครับ เทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่เก้าสามารถป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ พี เอ บี เอ ได้นะครับขอบพระคุณท่านรองประธานวัดบ้านไร่สองนะครับ ท่านประธานกิติมศักดิ์บริษัทก่อเกียรติโปรดักชั่นคุณสุกิจเทพวรรณนะครับ อย่างนี้โตร่วมกันคาดเข็มขัดแชมป์ให้กับนรสิงห์ก่อเกียรติยิมลูกบ้านใหญ่ป้องกันแชมป์ไม่ได้ครับคู่ต่อสู้ไม่ยอมออกจากมุมนะครับใน ยกที่เก้า นี่คือความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของนรสิงห์ก่อเกียรติยิม